ฮัลโหลทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในเกม Roblox วันนี้เราอยู่ด้วยกันใน map Bloxburg นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำบ้านเรานะคะน้ำหวานลืมอัดตอนสร้างบ้านไปเนาะก็ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคลิปทัวร์กัน ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะมีเป็นสวน เนี่ยเราก็นั่งได้แต่ <laughs> สวนมันเล็กมากเลยอะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ พอกดเข้ามาห้องแรกที่เราจะเห็นจะเป็นห้องครัวกับห้องรับแขกจริงๆตรงเนี้ยมันจะต้องมีทีวีแต่ว่าเงินไม่พอนะคะเดี๋ยวต้องไปทำงานเพิ่ม นี่ตรงนี้จะมีโซฟาสีน้ำตาลแล้วก็จะมีกระถางต้นไม้เล็กๆตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะคะเราจะมีเป็น ตู้เย็น มีเตามีผลไม้แล้วก็เป็นแบบ เป็นซิงค์เป็นเชลฟ์พวกนี้เอาไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่าตัวละครน้องหวานคือหิวมากเลยแต่ก็เดี๋ยวเราจะทัวร์บ้านก่อน ห้องต่อไปจะเป็นห้องน้ำแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้นะคะมันดูจืดมากเลยแบบยังไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าตังค์น้อยมาก โอเคต่อไปจะเป็นห้องนอนตรงนี้ จะเป็นสีแบบโทนน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เลย จะมีเตียงมีเชลฟ์มีที่นั่งมีตุ๊กตาหมีตรงนั้นด้วย แล้วก็จะมีกระถางต้นไม้กับหน้าต่างแบบเปิดนี่ด้านหน้าจะเห็นว่าปลูกดอกไม้ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันดีกว่าเนาะตอนแรกอะวิธีทำอาหารให้ไปซื้อแบบ ซื้อ ingredient อะซื้อแบบพวก ของที่เราจะต้องทำเป็นวัตถุดิบจากตู้เย็นเลยเราไม่ต้องไปซื้อที่ไหนซื้อจากตู้เย็นเลย แล้วก็มาตรง shelf ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ shelf โต๊ะ นั่นแหละ แล้วก็วางใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็กดปุ่มตามนี้เลยถ้าเราเล่นในคอม PC โน้ตบุ๊กพวกเนี้ยมันจะเป็นปุ่มกับที่ให้ tap ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์เราจะใช้นิ้วกดอย่างเดียวเลย นี่จะเห็นว่าตัวละครเราก็หั่นพวกผักพวกนี้ ต่อไปเราก็ต้องใช้เตาที่เราซื้อมาในการ ทอดทาโก้ของเรานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนน้องอาจจะเร่งความเร็วเนาะเพราะว่ามันจะใช้เวลานานหน่อย นี่เสร็จแล้วเราก็ได้ทาโก้ของเรามานะคะนี่เลยได้ประมาณ5ชิ้น เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปกินในห้องนอน ทาโก้มันกินหมดเลยไม่ได้นะเราต้องวาง บนโต๊ะก่อนแล้วก็แบ่งกินเอา นี่วางไว้แบบนี้เลย ก็ต้องกดปุ่มล่างนะคะ take portion ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> แล้วก็ไปฝึกกดอ่านหนังสืออีกอ่ะ เรากด ปุ่มล่างนะคะเป็นการหยิบทาโก้ออกมาจากนั้นแล้วก็กดกินเลย หลังจากนั้นค่าตัวละครเราเนี่ยความหิวก็จะลดลงนะคะต่อไปตรงนี้ตัวนวานต้องการฟันแบบความสนุกแล้วก็เอาหนังสือมาเลย จริงๆอ่ะเราใช้ทีวีในการเล่นความแบบความสนุกอะไรพวกนี้ก็ได้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะคะฉะนั้นเราก็จะอ่านหนังสือไว้ก่อนแล้วก็มานั่งหน้าบ้าน แล้วก็หนังสือพวกนี้จะส่งผลต่อ skill ของเราด้วย นี่ก็จะเป็นวิวแบบนี้เลย รู้สึกว่ามันยังดูโล่งๆนะ เดี๋ยวอาจจะเติมอะไรเพิ่มเติมนะคะ โอเค ตอนนี้ค่าของเรารู้สึกว่าค่าไฮจีนเริ่มต่ำแล้วนะคะ ความสะอาด เดี๋ยวเราจะไปแปรงฟันกันดีกว่า นี่มาที่ซิงค์แล้วก็กดแปรงฟันนะคะ แบบ brush teeth มันจะมีหลายแบบเลยแบบอุปกรณ์หลายๆอย่างอะเราทำได้เยอะแยะเลย นั่นแหละทุกคนวันนี้อาจจะคลิปสั้นหน่อยเพราะเรามาอัปเดตบ้านเราเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะตกแต่งเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บตกอัปเดต Bloxburg ใหม่เนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย